ใต้พี่น้องร่วมชาติ นะครับ นั้นเป็นภัยธรรมชาติอย่างที่ท่านพ่อเมืองเราพูดนะครับ มันก็สุดวิสัย แต่ก็ไม่อยากให้เกิดนะครับ อยากให้พวกเรา ร่วมกันอยู่ด้วยความสุข แต่สิ่งเหล่านี้มันก็คาดการณ์ลำบากนะครับ ขนาด กรมอุตุที่ว่าแม่นที่ว่ายำแล้วก็ยังพลาดนะครับ ก็ ถือว่าเป็นภัยพิบัติอันยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ ที่ หลายร้อยปีนะครับเพิ่งเจอแบบนี้ แต่ก่อนก็เจอ สึนามิ นะครับ ก็มาเจออะไรที่ชุมพรหรืออะไรเนี่ยตอนนั้นนะครับ ก็หนักพอสมควร นะครับ แต่ปีนี้หนักกว่าทุกครั้งก็ถือว่าเราส่งบุญส่งกุศลส่งอานิสงส์ไปให้ ทำเพื่อตัวเราบ้าง แล้วก็ทำเพื่อสังคมประเทศชาติเราจะได้อยู่ด้วยกันอย่าง มีความสุขนะครับ ก็ วัน ที่ 31 ธันวาเนี่ยนะครับ ทางหลวงพ่อก็จะมีเซอร์ไพรส์หลายๆอย่าง ปฏิทินก็ทำทุกปี เดี๋ยวนี้ก็กำลังเดินทางมา คาดว่าวันที่ 31 คงจะได้หลวงพ่อโพคำเราไปเป็นปฏิทินไปห้อยไว้ที่หน้าบ้านที่ในบ้าน เพื่อได้ระลึกถึง นะครับ พระพุทธใต้โพคำเราด้วยนะครับ ที่ ท่านสนั่นพงษ์อักษรท่านได้มาสร้าง ท่านสร้างให้ไม่กี่วัดนะครับ ในจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ย แต่วัดใต้ก็จะจำลองหรือว่า ขออนุญาตนะครับ จากหลวงพ่อโพคำของเราไปทำ สร้างขึ้นมา เหมือนนะครับ เหมือนจริงๆนะครับ อยู่ข้างนอกดูแล้วก็ ไปดูข้างในก็เหมือนกับข้างใน ถือว่าเป็นอานิสงส์นะครับ ด้วยความ ศรัทธาจริงๆ ถ้าไม่มี บุญไม่มีอานิสงส์ก็คงจะไม่มีโอกาสได้มาสร้าง เพราะว่าอายุ 227 ปีนะครับ หลวงพ่อโพคำของเรา ตั้งแต่ผมมาอยู่กาฬสินธุ์นี่เกือบ 40 ปีนะครับ ก็เพิ่งเห็นพ่อเมืองของเรา ท่านนี้แหละครับที่ถือว่า มีคุณูปการกับวัดใต้เรา นะครับ สร้างพระ ท่านก็สร้างท่านบอกว่าสร้างไม่กี่วัดนะในจังหวัดกาฬสินธุ์
วัดประชานิยมด้วย
วัดประชานิยมท่านก็สร้างนะครับ การสร้างพระถวายนี่ถือว่าเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ด้วยนะครับ เพราะหลายคนก็จะไปสร้างแต่วิหารสร้างแต่ อะไรล่ะครับ สร้างแต่กุฏิ แต่สร้างพระนี่หายากอยู่นะ